ขับเคลื่อนภารกิจด้านผู้สูงอายุ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุอย่างครอบคลุมทุกมิติ โดยการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาศักยภาพอาสาสมัคร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพม.ที่มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ ทั้งนี้เพื่อให้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือ ดูแล คุ้มครอง พิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุ และสร้างกลไกในการดูแลผู้สูงอายุในระดับชุมชน ปัจจุบันกรมกิจการผู้สูงอายุ ยกระดับอพม.ให้มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุกว่า 58,000 คนในทุกจังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงกรุงเทพมหานคร อพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ จะต้องผ่านการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นเบื้องต้น 18 ชั่วโมง ซึ่งเป็นการมุ่งหวังให้มีทัศนคติ ความรู้และทักษะในการดูแลผู้สูงอายุอย่างถูกต้องและเหมาะสมในทุกมิติ ส่งผลให้อพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปดูแลผู้สูงอายุในชุมชนของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา อพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และเป็นประโยชน์สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ อพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ ได้ประสานกัน คุ้มครอง ส่งเสริม สนับสนุน เพื่อพัฒนาและยกระดับในการดูแลผู้สูงอายุ ด้วยความรัก ความเข้าใจ เสมือนเป็นบ้านที่อบอุ่น ปลอดภัย และมั่นคง อันจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในสังคมดีขึ้น สอดคล้องกับนโยบาย 5 คูณ 5 ฝ่าวิกฤตประชากร ในประเด็นการสร้างพลังผู้สูงอายุ ในแต่ละปี กระทรวงมีนโยบายให้กรมกิจการผู้สูงอายุ จัดพิธีเชิดชูเกียรติอพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่น ซึ่งจะต้องมีคุณสมบัติคือ ปฏิบัติงานต่อเนื่องอย่างน้อย 2 ปีขึ้นไป ประพฤติดีไม่บกพร่องในศีลธรรม เป็นตัวอย่างและแบบฉบับได้ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการปฏิบัติงานด้านการดูแลช่วยเหลือ พัฒนาศักยภาพ คุ้มครองพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุ และการทำงานร่วมกับเครือข่าย ไม่อยู่ในระหว่างการต้องโทษทางคดี หรือการกระทำความผิดอาญา ในปี 2567 มีอพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่น ได้รับการคัดเลือกเข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติจำนวน 100 ท่าน จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด 76 ท่าน ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ 12 ท่าน และจากกลุ่มโซนกรุงเทพมหานคร 12 ท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านวราวุฒิ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรุณามอบเข็มเชิดชูเกียรติ ประกาศเกียรติคุณ และมอบโอวาทให้แก่อพม.เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่น ขอกราบเรียนเชิญค่ะ